สวัสดีครับจักรพงษ์รถไถฟอร์ดครับ วันนี้มีรถไถมาขายครับ อันนี้เป็นฟอร์ด 5068 นะฮะ ตัวรถ พร้อมกับ ผานพวน 6 ใบนะครับ ด้านหลัง อันนี้เป็นเอกสารอินวอยนะฮะ พร้อมจดเป็นเล่มทะเบียนได้เลยครับ ยางหลังก็เป็นยางแท้ไฟโตนะฮะ นี่ครับ เป็นฟอร์ด 68 นะฮะ นี่ครับ อุปกรณ์ด้านหลังเป็นผานพวน 6 ใบนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไร ตามสภาพนี้นะครับ ขายตามสภาพนี้เลย นี่ครับ ไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะครับ คันนี้ นี่เป็น รหัสที่1นะครับฟอร์ด68 ครับ เกียร์ก็เป็น C5 นะฮะ คันหน้าเป็นคอช้างนะครับ คานใหญ่แล้วฮะ มีเวทล้อหน้า ถ่วงน้ำหนักให้ทั้งสองข้างครับผม พวงมาลัยติดตั้ง กระบอกชักข้างแล้วครับ นี่ครับ อันนี้เป็นฟอร์ด 68 นะฮะ ครับเปิดราคาไว้ที่ 199,000 บาทนะครับ 199,000 บาทครับ เอกสารอินวอยนะฮะ พร้อมจดเป็นเล่มทะเบียน นี่ครับ สภาพนี้เลยครับ ขายตามสภาพนี้เลย สนใจมาดูรถได้ที่บ้านพรหมจาสันตำบลภูน้ำหยดอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ หรือจะโทรมาสอบถาม 084-818-2031 นะครับ 084-818-2031 ครับ ขายทั้งเงินสดแล้วก็ระบบไฟแนนซ์นะฮะ โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ นี่ครับ ส่วนนี้อีกคันนึงครับ เป็น Ford 5,000 ครับ จะเป็นรุ่น 77T3 นะฮะ 77T3 อันนี้ก็อุปกรณ์ ติดรถมีดันหน้านะฮะ แล้วก็ผาน3ครับ คันนี้เอกสารเล่มทะเบียนครับคันนี้ภาษีเต็ม เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยครับทั้งสองคันเลยฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นยางแท้ไฟโตนเหมือนกันนะฮะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยครับ นี่ฮะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ให้ชมสองคันเลย ไปดูรหัสเครื่องกันหน่อยนะครับ นี่ครับเป็น D1N นะครับ T3 ส่วนเกียร์ก็เป็น C7 นะฮะ นี่ครับ ยางแท้นะครับ เหลืออีกเยอะเลยครับ ใช้ได้สบาย คันนี้มีด้านหน้าให้นะ เช่นกันครับ คันหน้าเป็นคอช้างเรียบร้อยแล้วครับ เป็นพวงมาลัย power ครับ คันนี้เป็น 77 T3 นะครับ เปิดราคาไว้ที่ 239,000 บาทครับ 239,000 บาท อุปกรณ์ด้านหน้า แล้วก็ผ่าน3นะฮะ เอกสารเล่มทะเบียนภาษีเต็มนะครับคันนี้ ขายทั้งเงินสดแล้วก็ระบบไฟแนนซ์นะครับ โทรมาสอบถามได้เช่นกันนะครับ 084-818-2031 ครับ เข้ามาดูรถได้ครับ ตอนนี้มีรถอยู่ 2 คันนะฮะ คันนี้เป็น Ford 5068 ครับ ส่วนคันนี้ Ford 5000 77 T3 ครับ นี่นะฮะ ตามงบประมาณครับ เลือกซื้อเลือกใช้ให้ถูกใจตามงานของเราที่จะเอาไปทำนะฮะ นี่เลยนะฮะ มาลองรถได้ครับ ไม่ซื้อไม่ว่าครับ มาลองขับมาลองรถ มาดูตัวเป็นๆก่อนครับ ถูกใจค่อยซื้อนะฮะ ย้ำอีกครั้งนึงนะครับ ขายทั้งเงินสดแล้วก็ระบบไฟแนนซ์นะฮะ นี่ครับ ทั้งสองคันนะเป็นยางหลังเป็นยางแท้ไฟโตนทั้งสองคันเลยนะฮะ ดอกเหลือๆใช้อีกยาวๆเลยครับ นี่ครับ ดูไปพร้อมกันสองคันเลยฟอร์ด68 ราคา 199,000 บาทครับ 199,000 บาท ส่วน Ford 5000 77 T3 239,000 บาทครับ 68 นี่เป็นเอกสารอินวอยครับ ส่วน 77 T3 เป็นเอกสารเล่มทะเบียนครับ ภาษีเต็ม ครับฝากไว้อีกหนึ่งคลิปครับสำหรับรถไถฟอร์ดทั้งสองคันนี้ฮะ มาดูรถมาลองรถก่อนครับผม จักรพงษ์รถไถฟอร์ดครับ 084-818-2031 ครับ โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ